สวัสดีครับ ผมศิริวิทย์เกษมทรัพย์วันนี้จะมาแนะนำให้ท่านได้รู้จักกับทฤษฎีที่โด่งดังมากๆ ที่เรียกว่าทฤษฎีเงินสี่ด้าน แต่ก่อนอื่นขอแนะนำให้ท่านได้รู้จักกับบุคคลคนนี้ครับ เขาชื่อโรเบิร์ต ที คิโยซากิ เขาเป็นลูกครึ่งอเมริกันญี่ปุ่น เกิดและเติบโตในฮาวาย เขาประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจจนสามารถเกษียณตัวเองได้เมื่อมีอายุแค่ 47 ปี แล้วเขาก็ได้เขียนหนังสือในซีรีส์พ่อรวยหรือ Rich Dad หลายเล่ม เล่มแรกชื่อพ่อรวยสอนลูกและตามมาด้วยเล่มที่ 2 เงินสี่ด้าน หนังสือของเขาติดอันดับขายดี ตีพิมพ์มากกว่า 27 ล้านก๊อปปี้ แปลไปแล้วกว่า 40 ภาษา ทฤษฎีเงินสี่ด้าน ซึ่งพูดถึงคนสี่ประเภท โดยแบ่งตามที่มาของรายได้ ลองมาดูฝั่งซ้ายกันก่อนนะครับ ประเภทแรกเรียกว่าเป็นประเภทตัว E ย่อมาจาก Employee หรือลูกจ้าง เป็นประเภทของคนที่ทำงานประจำหรือที่เรียกว่ามนุษย์เงินเดือน คนประเภทนี้เป็นประเภทที่แสวงหาความมั่นคงทางด้านอาชีพ คนประเภทนี้ใช้สติปัญญา แรงงาน และเวลาเพื่อแลกกับเงิน คนประเภทนี้มีรายได้จำกัดตามเพดานของเงินเดือน คนประเภทนี้หยุดทำไม่ได้ หยุดทำเมื่อไหร่รายได้หยุด คนประเภทนี้ไม่มีเวลา ไม่มีอิสระ เพราะต้องไปตอกบัตรทำงานทุกวัน ประเภทนี้เรียกว่าเป็นการทำงานให้ระบบ ประเภทที่ 2 ซึ่งอยู่ฝั่งซ้ายเช่นเดียวกันเป็นประเภทตัว S ย่อมาจาก Self Employed หรือนายจ้างตัวเอง เป็นประเภทธุรกิจขนาดเล็ก หรือที่เรียกว่าระบบเถ้าแก่ คนประเภทนี้มักจะเป็นคนเก่ง มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน และไม่ค่อยไว้ใจใคร ไม่ชอบทำงานเป็นทีม ยกตัวอย่างเช่น เป็นคุณหมออาจจะไปเปิดคลินิกส่วนตัว คนประเภทนี้ไม่ไว้ใจใคร จึงทำเองเกือบทุกอย่าง อาจจะมีรายได้มาก แต่หยุดทำไม่ได้ หยุดทำเมื่อไหร่ รายได้หยุด และไม่มีเวลา เรียกว่าตัวของเขาเป็นตัวระบบเสียเอง เรามาดูฝั่งขวากันบ้างนะครับ ประเภทที่ 3 เป็นประเภทตัว B ย่อมาจาก Business Owner แปลว่าเจ้าของธุรกิจ เป็นธุรกิจขนาดใหญ่ที่รันได้อย่างเป็นระบบ มีพนักงานมากกว่า 500 คน คนรวยส่วนใหญ่ของโลกจะอยู่ในประเภทนี้ เช่น บิลเกต เฮนรี่ ฟอร์ด เป็นต้น คนประเภทนี้ชอบจ้างคนเก่งๆมาทำงาน ชอบทำงานเป็นทีม คนประเภทนี้หยุดทำแล้วรายได้ไม่หยุด และมีเวลา มีอิสรภาพทางด้านการเงิน เพราะใช้เวลาของคนอื่นทำงาน มีรายได้เพิ่มขึ้นไม่สิ้นสุด คนประเภทนี้เรียกว่าเป็นเจ้าของระบบ ประเภทสุดท้ายซึ่งอยู่ฝั่งขวาคือตัว I ย่อมาจาก Investor หรือนักลงทุน คนประเภทนี้ใช้เงินทำงาน เป็นการนำเงินเข้าไปลงทุนในระบบ สรุปแล้ว คนฝั่งซ้ายมีรายได้แบบ Active Income รายได้จำกัด หยุดทำรายได้หยุด ไม่มีเวลาไม่มีอิสรภาพทางด้านการเงิน ส่วนคนฝั่งขวา มีรายได้แบบ Passive Income มีสไตล์ชีวิตอิสระ รายได้ไม่จำกัด หยุดทำรายได้ไม่หยุด มีเวลา มีอิสรภาพทางด้านการเงิน ท่านอยากเป็นแบบไหนครับ อยากเป็นคนฝั่งซ้ายหรือเป็นคนฝั่งขวา ท่านอยากทำงานเหนื่อยตลอดชีวิต หรืออยากมีสไตล์ชีวิตอิสระ ฝั่งซ้ายดูเหมือนจะมีความมั่นคง แต่ที่จริงแล้วไม่มั่นคงเลยเพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าท่านทำงานไม่ได้ รายได้ของท่านจะหยุดไปเลย แต่ฝั่งขวาแม้วันใดที่ท่านไม่สามารถทำงานได้ รายได้ของท่านก็จะยังคงเข้ามาอย่างต่อเนื่องและอาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ การจะเป็นคนฝั่งขวานั้นท่านอาจจะรับรายได้แบบคนฝั่งซ้าย และขณะเดียวกันก็สามารถสร้างรายได้แบบคนฝั่งขวาไปพร้อมๆกันได้ โรเบิร์ตแนะนำให้ท่านเริ่มต้นจากการเป็นตัว B ก่อน การเป็นตัว B หรือเจ้าของกิจการนั้นโรเบิร์ตแนะนำอยู่ 3 วิธีคือ
วิธีแรกสร้างบริษัท corporation ขึ้นมาด้วยตัวเอง ซึ่งต้องใช้เงินลงทุนและความพยายามเป็นอย่างสูง อาจจะล้มเหลว 2-3 ครั้ง ก่อนที่จะประสบความสำเร็จ 2. ซื้อแฟรนไชส์ซึ่งแฟรนไชส์ก็คือธุรกิจที่ถูกสร้างและออกแบบมาอย่างเป็นระบบ เช่นแมคโดนัลล์ เซเว่นอีเลฟเว่นเป็นต้น แต่ก็ต้องใช้เงินลงทุนที่สูงพอสมควร วิธีที่ 3 ซึ่งเป็นวิธีที่โรเบิร์ตแนะนำคือแฟรนไชส์ส่วนบุคคลหรือ Network Marketing หรือธุรกิจเครือข่าย เนื่องจากใช้เงินลงทุนน้อย เพียงหลักร้อยหรือหลักพันก็สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้ สร้างรายได้อย่างไม่จำกัด คนทั่วไปสามารถประสบความสำเร็จได้ และที่สำคัญมีระบบการฝึกอบรมที่ดีที่สุด ซึ่งคนที่อยากจะประสบความสำเร็จทางด้านตัว B โรเบิร์ตแนะนำให้เข้าไปลองเรียนรู้ ธุรกิจเครือข่ายดู แม้ว่าจะไม่ทำธุรกิจเครือข่ายก็ตาม ท่านอยากมีรายได้แบบไหน ก็ขึ้นอยู่กับตัวของท่านเอง โปรดอย่าลืมว่าท่านเป็นผู้จัดการชีวิตของท่าน ท่านเป็นผู้กุมชะตาชีวิตของท่านเอง ท่านเลือกเกิดไม่ได้ แต่ท่านเลือกเป็นได้ สำหรับวันนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ